สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงคอนเสิร์ต BABYMONSTER ที่มาเลเซียกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเบมอนขึ้น sound check กันแล้ว ได้เจอกับแฟนคลับที่มาเลกัน และที่สำคัญเลยเนี่ยเขามาพร้อมกับ Energy จิกิต้าที่หายดี และแข็งแรงขึ้นมากๆ ส่วน member ที่เหลือเนี่ยเขายังคงพลังเต็มร้อยเหมือนเดิม sound check ในวันนี้ก็เลยจะมีแต่ความสนุกแล้วก็ความดีดา ดีดกันสุดเหมือนเด็กๆเนี่ยได้ชาร์จแบตกันมาจากเกาหลีแล้วก็มาถึงที่มาเลยเนี่ยก็ปล่อยพลังกันเลยทีเดียว บนเวทีนะครับไม่นิ่งกันเลยสักคนไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่ยันน้องเล็กก็ตาม ทุกคนเนี่ยมี energy ที่ดีมากพาริตาผมบลอนด์ยาวในวันนี้เนี่ยมาแบบเท่ๆเลยเสื้อ crop นิดๆนะครับเดินแจก energy ความสวยอาสาของเราสาว taste ดีแต่งตัวเป๊ะมาก โชว์ความแซ่บบนเวที ส่วนรุกะอาฮยอนโรรากับชิกิต้าตัดไปเป็น 4 แก๊งกุมารนะครับ 4 แก๊งกุมารที่แจกจ่ายความสนุกสนานเฮฮาดีดได้ดีดโดดได้โดด ดึงได้ดึง เด้งกันทั้งเวทีเต้นกันสนั่นโยกกันจะแบบ หัวจะหลุดแล้วนะครับ สนั่นมากบอกเลยว่าสนั่นจริงๆ เวทีเนี่ยถ้าไม่แข็งแรงพอรับพลังของ BABYMONSTER ไม่ได้แน่ๆ เพราะแต่ละคนเนี่ยถ้ากระโดดเขาก็จะถามแฟนคลับว่าอยากให้กระโดดสูงขนาดไหนและจะกระโดดให้ดูกันเลยทีเดียว นี่แหละคือพลังของ BABYMONSTER ที่ใครก็ให้แบบนี้ไม่ได้ต้องเป็นเบมอนเนี่ยให้กับ Monstiez เท่านั้น ที่มาเลเขาบอกว่า BABYMONSTER ตัวจริงสวยมากเลยนะ นี่ขนาดรอบ sound check เนี่ยยังทำให้เห็นถึงความสวยและอึ้งขนาดนี้ ถ้าหากว่าเริ่มคอนจริงๆ แต่งหน้าแต่งตัวมาเต็มจะสวยอีกขนาดไหน แล้วเขาก็บอกว่าตัวจริงเด็กๆเบมอนเนี่ยสวยไม่พอเขายังมีออร่ามากเหมือนศิลปินระดับอินเตอร์เหมือนศิลปินระดับโลกที่ผ่านการเดบิวต์ผ่านผลงานมานับไม่ถ้วนแต่อันนี้เด็กๆเพิ่งเดบิวต์และนี่ก็เป็นคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกเองออร่าจับสุดๆ ไม่เสียดายเลยที่ต้องจ่ายเงินเข้ามาเพื่อมาดู sound check ของเบมอนใครก็ให้แบบนี้ไม่ได้ต้องเป็น BABYMONSTER เท่านั้นแฟนคลับมาเลยเขาปลื้มเขา love ขนาดนี้เดี๋ยวมารอกันนะครับว่าถ้าเต็มทั้งฮอเนี่ยคนกระหึ่มขนาดนั้น พลังของเบมอนเมื่อรวมกับมอนสตี้ที่มาเลเซียแล้วจะระเบิดขนาดไหน รอติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ sound check ได้เริ่มขึ้นแล้ว และเด็กๆ BABYMONSTER ก็เริ่มแจกจ่ายพลังให้กับเหล่ามอนสตี้ที่มีบัตรเข้าไปชม sound check กันไปเป็นที่เรียบร้อย บิวกันไว้รอ boost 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 กันไว้และเดี๋ยวระเบิดพลังพร้อมกันอีกทีตอนที่คอนเสิร์ตเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ